นะครับ และนี่ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุด เอ้ย สุด เอ้ย ถูกแล้วนะครับ Myth of Empires นะครับ วันนี้เป็นเกมแนว Survivor ธีมจีน หนีอีเออร์ซันซื่อปู่ย่าหลายวอรูแต่เนี่ย โอเคครับ เรามาลองกันนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 18 นะครับ ยังเป็น Early Access เกมนะครับ กูต้องทำไงวะเนี่ย offline game server ลอง offline game เอาไอเวน connect ใครไปก็ไม่รู้ อ่ะ ไป ยังไม่รู้นะครับ หน้าตาตรงนั้นเราอย่าเพิ่งไปสนใจ เราอยากเข้าไปดูหน้าเกมกันเต็มที่แล้วครับ เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมต้องหยุดเล่นทุกเกมเพื่อมาทดลองเกมนี้นะครับไดโบไม่ลืมครับ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูครับ แล้วทำไมเกมกูช้าจังเลยเนี่ย โอเค มาถึงเราก็ต้องสร้างตัวละครเกมจีน Impact เอ้ย เกมจีนแบบจีนจ๋าเลยนี่หว่า เราจะเป็นคนประเภทไหนดี โอ้ยล่ำว่ะล่ำเฮ้ย โอ้ย เย็ดลูอันนี้เอ้ยเอ้ย เมื่อกี้น่าสนใจ ขอเลย เอาเลย เอาเลย แบบนี้เลย ไม่เลือกและตือโป๊ยไก่ อ๋อ ตั้งชื่อ มันน่าจะตั้งชื่อภาษาไทยไปเอ้ย ตือโป๊ยก่าย ตั้งชื่อภาษาไทยได้ไหม อ้าว ได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้ ไปดิครับ เข้าไปดิครับ เอาเข้ามาเลือกมณฑลหูหนา เอาปิงย่าแล้วกัน มันอยู่บนสุดเนี่ย ไม่รู้ว่ามันน่าสนใจ อ๋อ Channel อ๋อ Channel PVE มีปิงให้ดูด้วย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วไว้เข้าอะไรเขาวะเนี่ย ไม่เป็นไร เราเลือกกันบนแล้วกันปิงย่า ขอเป็น PVE เพราะว่ายังไม่เซียนเท่าไหร่นี่กันอ๋อกำลังจะเลือกเพราะปิงน้อย อันนี้แล้วกัน ไป แนวจีนเหรอ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นแนวแบบอื่น เสียงนกมาแล้ว เสียงนกมาแล้ว อ่ะ หาเลือกอะไรต่อเนี่ย อ๋อ เลือกโซน เลือกโซน เราจะไปอยู่ที่ไหน select birth location โซนเกิด อย่างเราต้องอาศัยอยู่ในป่าสิครับ เราคือโจโฉตือโป๊ยไก่ recommend choice Novice mode give up ไป give up ไป confirm อ๋อ สอน ฟัน แทง โบบาอ่ะ ช่างมัน ช่างมัน ตอนนี้มาเกิดกลางดงมอสเตอเรล่า ใบด่างมะเนี่ย ใบด่างมะเนี่ย จะเด็ดไปขาย โอ้โห เทจัด เทจัดตือโป๊ยไก่กู เอาเงินกูอยากเห็นหน้ามึงอะไม่ได้เหรอ โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้วะ setting ก่อน เราจะตัด motion blur ออกไปนะครับ เพราะมันจะทำให้ผมเวียนหัวมากๆเลยเมื่อกี้แป๊บหนึ่งไป โอเค ทำอะไรอ่ะมันให้ทำอะไรเก็บไม้เก็บไม้ โอ้โห นี่มันเก็บช้าเพราะว่าแบบตัวกูอ้วนใช่ไหมเนี่ยช้าจะจัดอ๋อต้นไม้ดูต้นไม้ อันนี้ผมปรับ very low นะครับเก็บปรับกลาง เพราะเดี๋ยวคอมจะระเบิดก่อนที่จะเล่นเสร็จนะ เก็บไปเก็บไป เอาไม่พูดเยอะ เราเป็นตือโป๊ยก่ายครับโอ้ยเวล2เก็บต้นไม้เวล up เฮ้ยกด L มีอะไรอ๋อ quest มีระบบ quest มาให้โอเคกด I อ่ะกด I อ๋อสวมของครับของอ่ะครับเชือก อ่ะครับ ครับเชือกทั่วไปเลยครับ อ่ะครับอีกเชือกครบแล้วก็ต้องเอาหินต้องไปเก็บหินแน่นอนตามสไตล์เกมปึ๊บเอ้ยมันเก็บช้าเพราะว่ากูอ้วนจริงเหรอวะเนี่ยพอเราเก็บหินได้เราก็ต้องมาคราฟสิ่งจำเป็น เหมือนทุกทีนะครับเหมือนเกม Survival ทั่วไปเลยทำไมมันไม่มีเพลงบรรยากาศอ๋อมันไม่ใช่เกมออนไลน์มันเป็นเกมเอาตัวรอดอ๋อมาอยู่ในป่ามีคนอยู่ตรงนู้นอ๋อล่ะแสดงว่าโอ้โหกระโดดมึงก็ร้องซะเสียงดังกด I ครับ Store rope ครับเชือก15อันเหรอรับหมออ่ะมี11อันมีได้11อันเดี๋ยวเก็บใบไม้ไปเรื่อยๆครับมันเอาไว้สำหรับครับเชือกอันนี้มันก็จะเป็นช่วงสอนนั่นเองนะครับเราเข้า PVE เพราะเราไม่อยากไปต่อยกับใครนะครับ เราอยากเป็นตือโป๊ยก่ายเก็บของที่จำเป็นว่าผมต้องทำอันนี้ครับต่อเหลือกี่อัน ครับมันให้หมด ครับอันนี้อีกไว้ทุบเอาไว้ทุบเอาไปทุบหิน อ๋อ Exam Reward โอ้โหเวล4อย่างไวครับเวล4อย่างไวครับน้องๆอ่ะโอ้โหได้อีกแล้วขวานไปแล้วเก็บกิ่งไม้เก็บกิ่งไม้ อ่ะกูต้องเก็บมัน30อัน แล้วไม้มึงสปาแบบ เกลื่อนมากโอ้โห วิทยายุทธชาวจีน ผมอยากรู้ว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้ได้มุมมอง แต่อยากเห็นหน้าตัวเองอ่ะ มันหมุนยังไงอ่ะเก็บปะ เก็บอันที่16เก็บโอเคมาเฮ้ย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 อยากตีหมาอยากตีหมาแป๊บนึงสู้หมาได้ปะวะหมาได้เปล่า สู้หมาได้ปะแป๊บนึงนะทำอะไรได้บ้างวะ ขวาน ลูกตุ้ม ขวานก็เลย วิ่งโอ้ยฟัน อุ้ย อุ้ยมันลุมมันลุม โอ้โหไม่รอดจังหวะนี้จังหวะนี้ไม่ไปนี่เนี่ยไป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 มันเวล4ผมก็เวล4ไง แฟร์เนี่ยมันเกมเก็บเวลแฟร์เลยเนี่ย เฮ้ยไป โอ้โห โอ้ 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 หนีละหนีละ อ้าว เกิดใหม่ต้องเกิดในป่าเหมือนเดิม อ๋อที่เก็บมาทั้งหมดโมคะโมคะเพราะว่ากูแตก mark ต้อง mark ได้ไหมmark ได้ ในmap มีไหมโอเคเพลงจีนสุดเท่เราวิ่งแบบปกติได้นะครับรอเราโหดแล้วเราค่อยมาจัดการพวกกวางพวกอะไรพวกนี้นะนายทำฉันเสียเวลามากอ๋อมีเตะ โอ้ โคตรเกมจีนจัดตือโป๊ยไก่ไป เหมือนการเอาระบบ MMO มาผสมกับการเอาชีวิตรอดนะครับวันนี้เราจะไปจบกันที่ตรงไหนดีเราตั้งเป้าดีกว่าว่าเราจะเรียน skill เรียนอันนี้ก่อนสายสร้าง พื้นฟอร์ธนูน่าจะสำคัญ เกราะกดมาให้หมดปรุงยา เอามีแล้ว เราไปเอาที่ศพตัวเองก่อนเฮ้ยเหมือนมีคนเดินมาปะผมอยากหันไปดูรอบๆไม่ได้เลยเก็บศพก่อนเก็บศพก่อนตามสไตล์วิ่งดีวิ่งดีวิ่งดีหมูตอน น้องหมูตอน จะโดนหมากัดอีกรอบไหมเนี่ย คงไม่หรอกมั้ง หมามาแดกศพกูไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ที่จะจัดซากศพเก็บได้ไหมเฮ้เรียบร้อยกลับมาเป็น มนุษย์มีอาวุธแล้ว เราจะ ทุบหินทุบหิน ทุบทุบทุบ ทุบ ทุบ ทุบทุบอีกทุบอีก ทุบอีก ทำไมมันมนุษย์หินจังวะ <laughs> เราเก็บไม้นะครับเราจะไม่ยุ่งกับหมาป่าใดๆทั้งสิ้นเพื่อที่จะไม่ให้มันมากัดเราอีกนั่นเองเพื่อเก็บไวๆหน่อยนะครับ พี่ตึบเปอร์ไก่ โอเครับรางวัลรับรางวัล สวยงาม rubber รับ collect rubber rubber คืออะไรวะครับ stone hammer อ๋อเอาค้อนไปทุบหินอ๋อเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ครับแคมป์ไฟเราเลือกทำเลดีกว่า แถวนี้คนน่าจะเยอะดี เราเฉดมาตรงนี้หน่อย ไม่รู้เราสร้างมาก่อนวันนี้เราขอแบบ มีบ้านสักหนึ่งหลัง บ้านในฝันของทุกคนนะครับซึ่งการตายผมก็ได้ตายให้ทุกคนดูแล้วมันก็สามารถมีการชุบได้นะครับแต่ไม่เป็นไร ครับหน้าตาดูง่ายมากครับง่ายเหมือนปลอกกล้วย พอเราคราฟอันนี้เสร็จเราก็ต้องมีอาหารใช่ไหมนี่อะไรเนี่ยตั๊กแตนย่างเหรอมันวางเลยเหรอ โอเคง่ายจัง เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำอาหารตกปลา ย่างเนื้อย่างตั๊กแตน Use อันนี้คือกินเอง split คือแบ่ง ย่างไก่โอ้ fusing material เหรอโอเค get fuel แล้วไป แล้วไงต่อ craft one craft one request fuel อ๋อ ต้องใส่ไม้ ทิกเกิลอ๋อ เผา อ๋อ โอเค เผาเสร็จปุ๊บ craft one ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวครับน้องๆ อันนี้มีตั๊กแตนย่างกิน3ตัวแล้วครับ ไปครับ ออกมา พอแล้ว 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 เปลืองไฟ เปลืองไฟ โอเค ทำอะไร eat เหรอ eat อ่ะ hungry หิว หิวก็ต้องกินสิครับ อ่ะ กินอีกอันนึง อ๋อ ง่าย โอเคครับ ตอนนี้เริ่ม craft หอกแล้ว แล้วก็ craft throwing stone เก็บหินก่อนเลย เริ่มค่อยๆ craft ไปเรื่อยๆ throwing stone ครับ มีอะไรก็ craft มันสั่งให้ craft แล้วก็ craft นะครับนะ รู้สึกว่าจะเล่นง่ายจัดๆเลยนะครับเกมนี้ มันเหมือนแบบว่ามีระบบ quest แล้วก็มีระบบบอกต่างๆไว้ อ๋อ นี่พอทุบเราก็จะได้ EXP ด้วย อ๋อ ที่จัดผมว่าเล่นวันเดียวผมก็น่าจะ เวล100 <laughs> ไป ตีไป เออ จริงจริงจริงมีระบบ EXP มา มีระบบ craft ของเหมือน MMO อะ มีระบบแนวแบบ MMO มา ทำให้เราแบบไม่เบื่อ อ๋อ แล้วก็เชือก อ๋อ ตัดต้นไม้ แต่มันไม่มีแบบ หน้าตาต้นไม้ว่าจะล้ม โอเค ถางมันไป เท่ เอ้ย โคตรหมูตอนเลยอ่ะ มันน่ารักจัดๆน้องตือเปอไก่ อาจจะเป็นแบบว่าพอช่วงหลังอาจจะมีแบบเซิร์ฟเวอร์เหมือน SCUM อะไรอย่างงี้มาแบบสำหรับคนไทยทำกันเองก็ได้ครับ ก็ไปจอยกับเขาอะไรอย่างงี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง Early Access เราก็ต้อง ลองทดสอบระบบต่างๆกันต่อไปครับ เก็บหญ้าไป เก็บหญ้าไปครับเป็นเชือก เฮ้ย ได้กล่องสมบัติ ได้ปากทางเข้าแล้ว หลอดสีฟ้า เวล9 เวล9แล้ว อีกนิดเดียวเวล10 อีกนิดเดียวเวล10 บอกเลย และคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ยืดเยื้อและยาวที่สุด เพราะมันคือเกม Survivor ชื่อเกม Myth of Empire หรือเปล่าวะ อ๋อ เท่แล้ว เริ่มมีอาวุธ เริ่มมีอาวุธ เริ่มตีเจ็บ บอกเลยเริ่มตีเจ็บ บอกเลยว่าเริ่มตีเจ็บ หมาป่ามาได้เลยรอบนี้ รับรางวัล Main Quest Hunt Animal โอเค ล่ากระต่าย เจอเลย พูดปุ๊บเจอกระต่ายปั๊บ วิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทันกระต่าย พวกกูเป็นหมู พวกกูเป็นตือปลาไก่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ตบกระต่ายได้แล้ว แล้วไงต่อ Roast meat with campfire ต้องทำไงกับมันนะครับเดินครับคุณผู้ชม เดินกลับไป เดินกลับไปแอง วิ่งนะวิ่ง stamina เราเหลือๆวิ่งได้ที่จะจัด ตัดต้นไม้อีกแล้ววันตัดต้นไม้ครับ ไม่ต้องห่วง ตัดปะ ถางป่าชีวิตคือการบุกเบิกชีวิตคือการเริ่มใหม่ด็อกเตอร์สโตนเมืองจีน หรือตือโป๊ยไก่นั่นเองนะครับพระถังจำสังเอ้ยพระถังจำสังเฮ้ยถูกแล้วหรือเปล่าวะ พระถังนะครับเดี๋ยวต้องสร้างนี่ Warden Lake เดี๋ยว เพื่อเราต้องบรรลุเป้าหมายโดยการสร้าง Warden Lake นะครับ ไป เข้าไปตัดต้นไม้ในป่าก่อนเรากลับมาสร้าง Warden Lake เราก็จะบรรลุเป้าหมายสำหรับ คลิปนี้นะครับเรามาเพื่อเป็นตือโป๊ยไก่นะ วิ่งครับวิ่ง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  เก็บ เก็บ สับ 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 สับสับเยอะๆสับเยอะๆสับเยอะๆเวล10แล้วสับเยอะๆ สับโหดๆหน่อย EXP ได้ EXP เยอะต้นไม้หักต้นไม้หัก ครับ quest ก่อนแล้วค่อยมา craft อันนี้ สับต้นไม้เก็บหิน11อันโอเค สับต้นไม้กันสนุกเลยไป สับ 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 สับอีกแล้ว สับไปรับรางวัล ครับ bow and arrow bow มีแล้ว arrow 20อันเดี๋ยวค่อยครับเดี๋ยวค่อยครับ ไปขอสับก่อน มา ทุบ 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 ทุบหินเอาหินอันนี้มันทุบโดนเนี่ยอ๋อทุบโดนทุบโดนมันขึ้นด้านขวาเราจะสำเร็จลุล่วงกับคลิปนี้ว่าเป็น ตือโปยไก่นะครับเราจะกระโดดมันไปทีเดียวลงไปถึงตรงนู้นได้ไหมครับ ไอ้หิวหิวหิวกินไก่หน่อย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  ไม่ใช่กินเนื้อกระต่ายดิ เนี่ยเพิ่ม7วิเลย เพื่อปอดของเราแข็งแรงนะครับมีล่าปลาด้วยโหนี่มันโซนอุดมสมบูรณ์ชัดๆเราไปอยู่ใกล้บ้านเขาด้วย ไม่เป็นไรครับเราอยู่เซิร์ฟนี้กันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ย้ายเซิร์ฟหรือเล่นอะไรกันทีหลังนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ เผายังเผาอยู่เหรออ๋อมาเอาไก่กลับมาเอาไก่ โอเคดีนะมันยังเอาไก่มาคืนพอเลิกเผา ไม้มานี่เก็บถ่านไป โอ้ดีนะกระเป๋าใหญ่อยู่ แล้วว่าผมว่าน่าจะได้ของที่ต้องการแล้ว อุ๊ย อ๋อ ต้องเอามาแทน เรียบร้อยครับ ตือโป๊ยไก่ เป็นตือโป๊ยไก่เสร็จแล้ว แค่นี้เลยเกมนี้ ดู กูเป็นตือโป๊ยไก่แล้ว จบ แล้วเจอกันใหม่ part ที่2นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ บ๊ายบายครับ